ดินแล้วก็มาเลย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลำไยอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่พันธุ์อีดอ สวยงามนะคะ เดี๋ยวลองชิมกัน เอาลูกใหญ่ๆ นี้ดีกว่า <laughs> เอาลูกใหญ่ๆ นี้นะคะ เดี๋ยวไปชิมกัน แกะกินเลยนะคะ กัดได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารพิษนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ เป็นปลอดสารพิษนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไหม นี่ลำไยนะคะ ลำไยของภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะคะ หวานพันธุ์อีดอนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อหนามากเลยนะคะ เนื้อหนามาก เนื้อหนามากเลย กินนะ
เอาอย่าง
หวาน หวานมาก
ขอกินลำไย
หวาน <laughs> หวานมาก นี่ค่ะ เราบรรจุใส่ลังนะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะ ที่ตลาดล้านเมือง พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราถึงจะได้ไปส่งนะคะ ไปส่งปุ๊บลูกค้ารับซื้อไปเลยนะคะ ลำไยใครที่ผิวสวยนะคะ ลูกโตๆ นะคะ รสชาติหวานนะคะ สามารถแนะนำเราได้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ใครที่อยู่เชียงรายนะคะ แนะนำเรามาได้ ส่งรูปมาให้เราดูด้วยนะคะ ว่าลำไยคุณประมาณนี้นะคะ ลูกสวยนะคะ ลูกสวย ผิวสวย ลูกโตนะคะ เรารับซื้อนะ อ่ะ เดี๋ยวเราบรรจุใส่ตะกร้านะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งไว้นะคะ อ่ะ สวยค่ะ แป๊บนึงนะ สวยค่ะ
เนี่ย สภาพเนี่ย งามงาม
อ่ะ ใกล้ๆ เอาใกล้ๆ งามงามเนาะ เออ นี่ พองามตึงลังนี่ นี่ นี่ ส่งถึงวันไหนอ๋อ พูกเนาะ พูกมาฮับเนาะ กี่โมงอ๋อ
10 โมง
10 โมง 10 โมงเนาะ มาฮับนะ
ตั้งแต่มา 8 โมง